หาใหญ่ หาใหญ่ ออกมาหาใหญ่ ออกมาหาใหญ่ดูสิ ดูสิ เอาโต๊ะไปดู เอาโต๊ะไปส่องดู อาบว่ายน้ำเสร็จ รีบมาหาใหญ่เลย มองหา มองหารถ ดูมองหาใคร ดูมองหาใครครับ ป๊าป๊า
ป๊าป๊า
ป๊าป๊า ป๊าป๊า gå handla. Ja, pappa kommer ลูก Pappa handla ดูสิ มองหาใหญ่ Pappa handla, pappa handla mat. Ja, pappa handla mat. Pappa kommer till ทองดีนะ ดูสิ มองหา มองหาใหญ่เลย Pappa kommer ลูก I love you ป๊าป๊ายัง I love you ก่อน I love you คนเก่ง คนเก่งของย่า ย่า ป๊าป๊า kommer เนาะ Pappa handla, pappa handla mat. Pappa kommer till ทองดีนะครับ น้ำตา น้ำตา น้ำตาคลอเบ้า นี่ขนาดไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันนะนี่ โอ้ย เก่งจังเลย นู่น ไปคนเดียวแล้วไม่กลัวแล้วนะ ย่า อ่ะ แม่ อ่ะ แม่ทำอะไร Man måste, vi ska inte skrika. Ja ทองดีบอกว่าห้ามร้อง ทองดีบอก ไปแล้ว ไปคนเดียวได้แล้ว สบาย กล้าแล้ว กล้าแล้ว เออ พี่มาทำอะไร กล้าแล้ว กล้ากระโดดแล้ว ไม่กลัวแล้ว เก่งจังเลย ทองดีเยี่ยม น้องทองดีเยี่ยมยังลูก อ่ะ โชว์หม่าม้าหน่อย โชว์หม่าม้าลิซ่าหน่อย หม่าม้าลิซ่า อ่ะ โชว์หม่าม้าลิซ่าหน่อย Du är duktig. Kom tillย่าดู ทองดี kom, kom tillย่าเร็ว ลุงใดแน่ ทองดี kom tillย่า อ่ะ โชว์หม่าม้าลิซ่าก่อนเร็ว นี่นะ ไม่กลัวแล้ว ตอนนี้ไม่กลัวแล้ว พี่มาอย่าจับน้องนะ พี่มาอย่าจับน้องนะ อ่ะ ทองดี kom tillย่าเร็ว Kom tillย่า อ่ะ visa, visa, du kan hoppa, vi kan hoppa här. เอาเข้ามา เอาเข้ามา visa hoppa. อ่ะ hoppa เร็ว Du duktig pojke. ทองดี duktig pojke. อ่ะ โอเค อันนี้ดู visa hoppa ตอนนี้ เอา vänd dig om och visa hoppa. Ett, två, tre. Kolla. Du kunde. ทองดีเก่งมากๆ เลย เก่งเก่งเก่งพี่มาก็เก่งอ่ะพี่มาว่ายน้ำเร็วๆตีขาเร็วๆพี่มา ตีขาตีขา เอาแล้วชอบแล้วกันนี้ชอบแล้ว ไปแล้ว มาทางนี้ทองดีมาทางนี้ กล้ากระโดดแล้ว
โอ้ย ป่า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 ทำ
ไหนแรกขนาดเปิด ยังไม่แรกขนาดเลยไปแล้ว เก่งแล้วเก่งแล้ว ทองดีทีละบล็อกกาทีละกาทีละบล็อกกาทินย่าเร็ว Duktig อ่ะมา hoppa ให้ย่าดูก่อน hoppa ให้วิสามาม่าก่อนเลย วิสามาม่าลิสาก่อน เก่งมากเก่งมาก อ่ะ Börja igen ทองดี hoppa räkna ett två tre ก่อน Så gör man. Ja, och sen vända tillbaka. Ja, det är okej, no, det är okej. Röra inte den. Är det, det åtta? Ja. Ja, det är okej. Mm, det är okej. Ett, två, tre. ไปแล้ว ไปแล้วคนเก่งไปแล้วเอาพี่มาตีขา พี่มาตีขาเร็ว มาเร็วมาเร็วทองดีมาเร็ว <laughs> นู่นนู่นไปว่ายน้ำนู่นไป มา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  Duktig. อ่ะทองดี Ett två tre แล้ว นั่นไปแล้วไม่กลัวแล้วทองดีไม่กลัวแล้วแต่ก่อนกลัวมากเลยนะ แต่ก่อนกลัวมากไม่เอาไม่เอาลงน้ำ อุ้ยเก่งจังเลยนีน่าก็เก่งจังเลยวะ เฮ้ยเอาไปที่ลงไปทางนี้นีน่าลงไปทางนี้ มาไปหาพี่มาเร็วๆอย่ามาเล
มาปากเขียวแล้วอ่ะ
ย ปากเขียว
ใช่ไหม
หนูต้องตีขา ตีขาไปตีขาไปทางโน้น หนูต้องตีขาถ้างั้นหนูก็จะนี่ ตีขาไป ถ้าไม่ตีขาหนูจะหนาว Ett, två, tre. Kom, kom, kom ทำดี kom, kom เฮียเฮียเฮีย โอ้ย Måste cykeln. Måste cykeln också simma. Ja, måste cykeln också simma. Simma, simma, fiska simma, många timmar i sitt hav. Fiska simma många timmar
เดี๋ยวดูความอ้ามเชีย
i sitt hav.
ปากอมอะไรอ่ะพี่หมา อ้าปากดิ
เอาตีขาเร็วๆตีขาเร็วๆต้องดีตีขาเร็ว Fiska simma många timmar i sitt hav.
อาตีนอกเชีย
Ett, två, tre. Duktig. Duktig ทำเลย
ก็ข้าม มา ข้ามถ้าหนาวก็ขึ้นมา
หนาวเหรอ
มันหนาวปะ
อ่ะโอเค พักก่อนไปลูกไป อุ้ยทำดีเก่งคนเดียวเลย Fiska simma många timmar. Ett, två, tre. ไม่กลัวแล้วทำดีไม่กลัวแล้วตอนนี้ เออเอา vända om เอา hoppa hoppa ตอนนี้ อุ้ย อุ้ยเอา hoppa hoppa Ett, två, tre. Duktig ทำดี duktig Duktig pojke. Ja, du good det. เอา hoppa Ett, två, tre. Ett, två, ett, två. Oh, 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 oh. Ett, två, tre. Duktig. Duktig. เออดูคูดเด เอาแรกนะ โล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  Ett, två, tre. Duktig. ฮัลโหลโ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 ล โอ้ยตัวอะไรตัวอะไร ตัวอะไรหนู มาดูซิตัวอะไรเข้ามาเนี่ยเอาออกไปหน่อยสิ แล้วมันกวนตอด โอ้ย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 ตัวอะไรวะเนี่ย
เอาออกยังไงเนี่ย
เอาออกยังไงอ้าว อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
หรือเปล่า
ไอ้นั้น geting มันตอดเจ็บนั่นน่ะ ตาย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 เอา geting ออกก่อน ไหนอะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูไปแล้วไปแล้วไปแล้วมันไปแล้วอ่ะโอเคไปแล้ว Kom kom tillbaka kom igen ett två tre ett två
ถอดกางเกง
tre โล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  โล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  มาแล้วนีน่ามาแล้ว นีน่านีน่ามาแล้ว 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 โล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  Ett två tre อย่ามั่ว
อย่ามั่ว
อย่ามั่ว อย่ามั่ว
หน้าหน่อยนะคะ
ฮะ
ฝากนี้หน้าหน่อย
อย่ามั่ว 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 โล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  เก่งแล้วทองดีเก่งแล้ว เอา hoppa เร็วๆ hoppa ett två tre เร็ว ขี่จักรยานก็เป็นแล้วนะ รู้จักแล้วนะ ขี่จักรยานก็เป็นแล้ว เฮย่าเฮย่าทอมมี่เฮย่า อ้าว snabbt snabbt เฮเฮย่าเฮย่า เป็นแล้วไปแล้วโน่น เอาเฮย่าเฮย่าเฮย่า เฮย่าเฮย่า เป็นแล้วขี่เป็นแล้ว กลับมาหาย่า Duktig duktig pojke เฮย่าเฮย่า Så gör man แรงยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แรงถีบยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ต้องเอาหันมาทางนี้นะ ให้ที ให้ย่าช่วยไหมล่ะ ย่าช่วยนิดนึง ย่าช่วยนิดนึง โอเค ย่าช่วยนิดนึงนะ Ett, två, tre ไปเลย ไป ไป เฮย่า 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 ว่ายน้ำก็เป็นแล้ว ขี่จักรยานก็เป็นแล้ว ตอนนี้จะขี่อะไรอีก ขี่มอเตอร์ไซค์เหรอ <laughs> นู่น ปู่อยู่ไหนวะ ปู่ทำงานเหรอ ปู่ jobbar เหรอ ปู่ jobbar ปู่ i källaren นู่น อ่ะ ไป เฮย่า เฮย่า ไปได้แล้ว ตอนนี้พอไปเป็นแล้วก็เริ่มอยากจะขี่แล้วตอนนี้ Duktig ทอมมี่ ทอมมี่ duktig ไปเป็นแล้วตอนนี้ กำลังขามีแล้ว กำลังขาเริ่มมีแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มาได้แล้วตอนนี้ กำลังขาเริ่มมีมาแล้ว เออ อ่ะ Heja, heja. Heja ทอมมี่ Heja. เออ Visa du till mamma? Ja. Ja, motorcykel. Cykel. Cykel. ไปแล้ว Gå till bänk ไหม Gå till bänk. Gå till bänk อ่ะ เอาเลี้ยวไป Gå till bänk อ่ะ ไป Heja, heja. Duktig. Bengt jobbar. เออ Bengt också jobbar. Ja, Bengt jobbar. Bengt också jobbar. Ja, Bengt jobbar. Pappa också jobbar, mamma också jobbar. John också jobbar. Aha. John också jobbar. Mamma jobbar. Ja. เก่งมาก ทองดีเก่งมาก นั่น Du kunde. Titta. ไปแล้วโน่น โน่น เลี้ยวเป็นแล้วด้วย <laughs> เลี้ยวไปเป็นแล้ว เออ เออ ไปแล้วไม่ให้ใครขี่เลยตอนนี้ พี่มาขอขี่ก็ไม่ให้ขี่ Hjälp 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 พี่มาไม่ผลักน้องนะพี่มาปล่อยพี่มาปล่อยน้อง ขี่ได้แล้ว มาแล้วทองดีมาแล้ว ขี่ไปทั่วแล้วตอนนี้ ขี่บนไปทั่วได้แล้ว ทองดีมาหาย่าเร็ว มาหาย่ามา ทางนี้ ไม่มาอีก <laughs> ทองดีไม่ให้ขี่แล้วลูก ไอตัวนี้เล่นถูกกันอยู่ไม่เป็นไร ไอตัวเล็กไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ มีกำลังขาแล้วตอนนี้ไม่ยอมลงจาก จักรยานแล้วตอนนี้ เอาหาย่าหน่อยมาหาย่าหน่อยเอามาหาเบ้งเร็วๆ หานี้ทางนี้ทางนี้ มาแล้ว ทิตา อุ้ย ไอชนได้ไงวะ ชนได้ไงวะ ฮะ เจ้ามาชนกันได้ไงวะ Bromsa สิ Bromsa สิ Ett två tre เอา เออ กำลังขาใช้กำลังขาหน่อยไปเลย ตอนนี้ไม่หยุดเลยตอนนี้ ขี่เป็นแล้วขี่ไม่หยุดเลยตอนนี้ เอาไหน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  Stänga inte พี่มา พี่มา öppna öppna เดี๋ยวหนีบมือน้อง เก่งจังเลยว่ะ เออ เก่งจริงๆเลยอ้าวนี่หน้าถอย นี่หน้าถอย เด็กซิ่งเขาจะมาแล้ว เด็กซิ่งเขาจะมาแล้ว เลี้ยวเป็นด้วยนะตอนนี้ เลี้ยวเป็นแล้วไปเบ้งไป
เบ้ง
เออไปทางเบ้งไป
เบ้ง
เบ้งไม่อยู่เบ้งทำงานลูกเบ้งยบบ่ะ เบ้งยบบ่ะเบ้งบอสตา จ้ะ เบ้งไอ้บอสตา เบ้งยบบ่ะ ทั้งขี่ทั้งใส่อารมณ์ ไม่ได้ดั่งใจ <laughs> โอเค อ่ะ Titta på den, titta. Titta på den. Ett, två, tre. Så gör man. <laughs> ขยมแล้วตอนนี้เริ่มขยมแล้ว โมโหเริ่มขยมแล้ว Ja, prova då, prova. Kämpa. Ja, kämpa, kämpa. Så ทองดี kämpa, kämpa. Så gör man. Stå upp då. Stå upp. Ett, två. Stå upp. Så gör man. Så. Så, nu kommer. En gång till. Stå upp. <laughs> หันไม่ขึ้น Jo. Ja. Så. Duktig. Du kunde.